สวัสดีครับ Leo Top Gamer ครับคลิปนี้อยู่ในกอริลลาไฟฟ้าครับคลิปนี้ผมก็ จะมาแจกโค้ดกันนะครับ เป็นโค้ดของคาตานะนะครับ ที่มีการันตีนะครับดีนี่ครับ เป็นคาตานะตัวนี้นะครับ แจกฟรีๆเลยนะครับ2กล่องนะครับ2โค้ดอันนะครับ แล้วก็เป็นจะสุ่มแล้วไปสุ่มเอามงกุฎนะครับ แล้วก็สามารถมาแลกคาตานะนะครับ แล้วก็ MP5 ตัวนี้ และ SVD นะครับ ก็ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับ นอกจากแจกโค้ดแล้วก็จะมีแจกตัวนี้อีกนะครับเพียงแค่เติม1เพชรรับบัตรสร้างห้องฟรีนะครับ แจกเลยครับ1รางวัลนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ครับ กดแชร์คลิปนี้ลงกลุ่มนะครับ จะ กดแชร์คลิปนี้ลงกลุ่ม Free Fire นะครับ อย่างน้อย1กลุ่มนะครับ แล้วก็กดแชร์ลงหน้าเฟซนะครับ คอมเมนต์ UID บวกชื่อ Facebook ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย